สวัสดีค่ะ วันนี้แม่โก้มีเคล็ดลับที่ไม่ลับจะมาแบ่งปันให้ทุกท่านค่ะ รับรองค่ะ ว่าจะไม่เคยได้ยินแล้วก็ได้เห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ปื๊บ แต่ค่ะ ไม่ได้มาโฆษณาขายสินค้านะคะ แม่โก้จะบอกว่าอะไรก็ตามที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ให้คิดถึงการเรียนรู้ของลูกค่ะ คิดถึงยังไง อย่างนี้ค่ะ เมื่อเช้าแม่โก้แวะซื้อกาแฟซองนะคะ อ่า ก็เลยนึกถึงค่ะ นึกถึงทุกท่านเลยค่ะว่า อยากจะเอามาแบ่งปันในเรื่องของการต่อยอดจากซองอะไรก็ตาม ซองขนม ซองสินค้าอะไรก็ตาม สามารถสอนลูกได้ สอนยังไง มาดูกันเลยค่ะ สมมุติว่าเราซื้อมาใช่ไหมคะ อ่า เราก็ให้ลูกอยู่มีส่วนร่วมกับเราค่ะ ตั้งแต่ อ่า เริ่มเลยค่ะ ตั้งแต่การตัดค่ะ ให้ลูกใช้กรรไกรตัดค่ะ เห็นไหมคะ ได้ใช้แล้ว อ่า พอใช้กรรไกรตัดปุ๊บนะคะ นี่ไงคะ รายละเอียดหน้าซองอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีนะคะ สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผู้หญิงหรือผู้ชาย อ่า ก็ดูผมยาวเป็นผู้หญิง อ่า เห็นไหมคะ แล้วก็ค่ะ นี่ค่ะ อ่า อันนี้อาจจะเป็นคำศัพท์ อ่า ในเรื่องของของใช้ในบ้านนะคะ อืม อันนี้อะไรลูกถ้วย เหมือนของเราไหม เหมือนกับไม่เหมือน เห็นไหมคะ ก็ได้คำศัพท์อีกค่ะ หรือไม่ก็นี่ไงคะ นี่เป็นมะขาม เห็นไหมคะ อันนี้ก็สอนลูกได้อีกนะคะ ที่สำคัญนะคะ ต่อยอดไปได้อีกค่ะ เห็นไหมคะ นี่ไงคะ นี่ไงคะ วิธีการชงค่ะ อ่า เวลาลูกเราจะชงไมโลหรือกาแฟนะคะ เอ้ย ขอโทษค่ะ เวลาลูกเราจะชงไมโลหรือโอวัลตินอะไรก็ตามนะคะ เราก็บอกลูกค่ะ เห็นไหมคะ มันต้องเอาน้ำร้อนใส่กานะ แล้วก็ต้มให้เดือดนะ แล้วก็เทใส่ แล้วก็คนๆๆๆ เดี๋ยวเราไปทำกันนะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีอีกค่ะ ในเรื่องของนี่ไงคะ ตัวเลขค่ะ สำหรับเด็กๆอะตัวเลขอะเห็นไหมคะ กำลังอยู่ในวัยน่าสนใจเลยค่ะ อันนี้เป็นเลขห้าใช่ไหมคะ เราก็บอกลูกเลยค่ะ ลูกครับ มันมีเท่าไหร่ครับ มาดูกันสิ ถ้าลูกบอกว่า ห้า อัน แล้วก็เลยบอกว่า ถูกแล้ว เก่งมากเลย แต่ครับ ถ้าเป็นซองแบบนี้นะครับ เรียกเป็นซองนะครับ เห็นไหมคะ ลูกก็ได้คำศัพท์ในเรื่องของซองอีก อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันว่ามีห้าซองจริงไหม เราก็ให้ลูกนับเลยค่ะ หยิบออกมานับนะคะ อ่า แต่ค่ะ ถ้าเด็กทั่วไปอ่ะอยากรู้ว่าจะเทค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ฝึกวินัยให้ลูกได้อีกนะคะ โดยการให้หยิบมาทีละหนึ่งค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็นับไปนะคะ โอ้โห ห้าซองจริงๆด้วย เก่งจังเลย มิกกี้เก่งจังเลย เห็นไหมคะ ก็ได้ต่อยอดอะไรหลายๆเรื่องเลยนะคะ แล้วก็มีอยู่เรื่องนึงค่ะ บางบ้านพูดว่า อ่า ลูกไม่ยอมพูดนะคะ ลูกพูดน้อยนะคะ บางครั้งการที่ลูกไม่พูดอาจเพราะนะคะ คำศัพท์ไม่แม่น เนื่องจากว่าลูกเราก็ไม่ได้ออกไปไหนมากมายนะคะ ศัพท์ที่ลูกเราพูดก็จะเป็นศัพท์ที่เห็นทุกวันเห็นในบ้านนะคะ แต่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเอา อ่า ซองขนมนะคะ หรือกล่องนมหรืออะไรก็ได้นะคะ ซึ่งลูก อ่า ไม่ได้ ไม่มีคำศัพท์ อ่า ใน ในส่วนนั้นๆเข้ามาเรียนรู้มาก่อนนะคะ ลูกก็จะได้เพิ่มคำศัพท์นะคะ จากซองขนมหรือซองสินค้าใดๆก็ตามของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ทีนี้เราเอามาต่อยอดในเรื่องของคำศัพท์ยังไงนะคะ ถ้าสอนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลูกก็ลืมค่ะนะคะ วิธีการค่ะ ไม่ต้องเสียดาย เพราะยังไงเราก็ทิ้งให้เป็นขยะนะคะ ก็นี่ค่ะ ตัดเลยค่ะ แม่โก้จะยกตัวอย่างนะคะ ตัดเสร็จแล้วเป็นยังไง ก็ทำพิพิธภัณฑ์คำศัพท์เป็นภาพค่ะ แม่โก้ใช้วิธีนี้สอนคำศัพท์กับลูกมาบอกเลยว่าได้ผลค่ะ ได้ผลยังไง พอเราตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็หยิบสมุดนะคะ อ่า แนะนำนะคะ ไม่ต้องไปซื้อกระดาษหรือว่าอะไรสวยมากมายนะคะ สมุดที่ลูกเรียนนะคะ เห็นไหมคะ ใช้แล้วค่ะ อ่า ใช้แล้ว แต่ว่าเราสามารถเอามาใช้ซ้ำได้นะคะ ก็นี่ค่ะ แปะทับไปเลยค่ะ อ่า แปะทับเข้าไปนะคะ คำศัพท์อาจจะได้ทั้งภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะคะ ก็เขียนเห็นไหมคะ C U P เห็นไหมคะ ครับ เห็นไหม นี่ไงคะ ก็สะสมค่ะ แปะไปค่ะ แล้วก็เขียนคำศัพท์นะคะ ต่อยอดให้ลูกในเรื่องของการพัฒนาคำศัพท์ จากซองขนมค่ะ หรือซองอาหารอะไรก็ได้นะคะ นี่แหละค่ะ คือเทคนิคขั้นเทพของแม่โก้เลยค่ะ ที่สอนคำศัพท์ลูกได้นะคะ จะบอกเลยว่าความพยายามอะทำให้ทุกวันค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่เราได้ อ่า ครีเอท นะคะ หรือหาอะไรสร้างสรรค์ให้ลูกนะคะ มันจะเป็นแนวทางให้ลูกค่ะ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนนะคะ ลูกเราจะเป็นเด็กที่มีจินตนาการค่ะ ลูกเราจะเดินตามรอยเราแน่นอนเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ของนะคะอะไรก็ตามที่ใช้แล้วนะคะ ก่อนที่จะไปเป็นขยะ มันจะมีประโยชน์สำหรับลูกเรานะคะ เก็บไว้ค่ะ เก็บไว้สอนลูกก่อนนะคะ ก่อนที่จะทิ้งนะคะ สำหรับแม่โก้นะคะ ก็มีเทคนิคนะคะ ในการต่อยอดนะคะ ให้ลูกในการเรียนรู้จากซองขนมนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ลองนำเทคนิคแม่โก้ไปใช้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ